วันนี้วันที่ 17 ตุลาคม 2563 หลวงพ่อบุงกับหลวงพ่อแดง วัดหนองหัวฟาน ก็ได้มาร่วมงานทำบุญทอดกฐิน ที่วัดสำราญบ้านงิ้ว ตำบลสาวะถี อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่น วันที่ 17 ตุลาคม 2563 คราวนี้ก็ได้มาอยู่ที่มณฑป เรียกว่ามณฑปบูรพาจารย์ มณฑปบูรพาจารย์ ซึ่งได้สร้างเอาไว้บูชาครูบาอาจารย์ หลวงปู่สิมมา หลวงปู่สิมมา อันนี้ก็พระครูพิมพานะครับ พระครูพิมพา หลวงปู่เง่า หลวงปู่เง่านะครับ แล้วก็มาองค์นี้นะครับ ก็เป็น อันนี้ก็เป็นหลวงพ่ออะไรนะครับ อันนี้พระครูโคสิตไวยกุลนะครับ ธรรมวาที ธรรมวาทีนะครับ ธรรมวาที แล้ว <coughs> รูปสุดท้าย รูปสุดท้ายนี่ก็จะเป็นหลวงปู่เง่า หลวงปู่เง่ากตะปุญโญ กตะปุญโญ คงสถิตนะครับ คงสถิต ก็เป็นบูรพาจารย์ ที่ชาววัดสำราญบ้านงิ้ว ให้ความเคารพสักการะบูชา อันนี้ก็เป็นพระพุทธรูปนะ ปางประทานพรนะครับ ปางประทานพร นี่บริเวณรอบๆ ศาลามณฑปบูรพาจารย์ ขออนุโมทนาบุญด้วยกัน มาลงมาหลวงพ่อแดง อันนี้ก็เป็นด้านหน้า ด้านหน้ามณฑปบูรพาจารย์ เป็นมณฑปกี่เหลี่ยมครับหลวงพ่อ หลวงพี่บุง กี่เหลี่ยมครับ หนึ่ง สอง สาม หกเหลี่ยมนะ มณฑปหกเหลี่ยม มณฑปหกเหลี่ยมก็จัดได้ดูเป็นระเบียบงามตา อันนี้ก็บริเวณต้นโพ แล้วก็มีรูปปั้นงู คงจะมีประวัติเป็นไปเป็นมา เกี่ยวกับสถานย่านนู้น ที่ท่านเห็นอยู่นู้นก็คือหอระฆัง หอระฆังซึ่งเป็นหอระฆังเก่า ก็ได้ทราบข่าวว่าตระกูลมหานามได้สร้างได้ทำเอาไว้เช่นเดียวกัน ด้านทิศตะวันตกก็จะเป็นสระน้ำวัดสำราญ สระน้ำวัดสำราญก็จะมีเนื้อที่ประมาณสระประมาณ 1 ไร่นะครับ 1 ไร่นะครับ แล้วทางด้านทิศเหนือก็จะเป็นในซุ้มประตู ซุ้มประตูทางเข้าวัดอีกเช่นเดียวกัน อนุโมทนาบุญนะ อนุโมทนาบุญด้วยกันที่ได้มาร่วมทอดกฐิน ได้เก็บความรู้สึกดีๆเอาไว้ เป็นบุญเป็นกุศลเป็นบารมีร่วมกัน สาธุ สาธุ อนุโมทนามิ